เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม แล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะครับ Dragon adventure ครับผม เย้ วันนี้ผมก็จะ มารีวิวเจ้า ชื่ออะไรนะ วาลาน่า มารีวิวเจ้าวาลาน่านะครับทุกคน ก็ โมเดลก็เหมือนงูเลยนะ เหมือนงูกับ กิ้งก่าบวกจระเข้นะ ตรงขาก็จะเป็นแบบเป็น แง่งนะทุกคน นี่เป็นอย่างนี้เลยนิ้วโป้งจะใหญ่มากเลยนะทุกคน มันจะเหมือนแบบยูทาแรปเตอร์อะทุกคน เอ้ยกดผิด นี่เหมือนยูทาแรปเตอร์เลยทุกคน โอเค เดี๋ยวตรงนี้ ส่วนด้านหลังนะฮะก็จะเป็นเหมือน ก้าน อะไรสักอย่างก้านขนมันฮะ ตรงนี้จะคล้ายๆของกระต่ายมากเลย มันจะอยู่ตรงข้างหลังเหมือนกันนะฮะ โอเคก็ เป็นอย่างนี้โมเดลข้างหลังมันฮะ ตรงหางจะเป็นเหมือนขนด้วยนะทุกคน นี่ ส่วนลายตามตัวก็เหมือนงูเลยนะ ผมชอบมาก เนี่ยเหมือนพวกงูอนาคอนด้าเขียวอย่างนี้นะทุกคน ผมชอบมากเลย ก็ส่วนตรงปากจะเหมือน ปลาเลยทุกคน นี่มันเหมือนปลามากเลย ปลานั่นอะไออะไรนะ ปลาช่อนอเมซอนอะปลาช่อนยักษ์อเมซอนอะ โอเค นั่นแหละฮะ ก็บนหัวก็จะมีเหมือนหนามด้วยนะครับ เป็นหนามแหลมๆ แล้วก็ ตรง ปลาย หางตานะ แล้วก็ บนหัวตาด้วย ตรงหลังคอก็จะมีเป็นเหมือน ขนนะ หรือหนาม โอเค ตรงท้องก็จะเป็นเกล็ดนะ ตรงขาหลังก็เป็นเกล็ดด้วย แอนิเมชันท่าเดินก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่แอนิเมชันท่าเดิน นี่เดินอย่างนี้ เวลาการเดินก็จะแบบว่าคล้ายๆ จระเข้บวกเสือนะฮะ อย่างนี้เลย แล้วก็ จะเหมือนยูทาแรปเตอร์มากๆเลย เวลาเดินแบบพวกในหนังนะฮะ ยูทาแรปเตอร์หรือเวโลซิแรปเตอร์นะฮะ โอเคพอเดินตรงหางก็จะสะบัดนะ สมจริงมากเลย แล้วก็แอนิเมชันการวิ่ง แอนิเมชันการวิ่งก็จะเป็นอย่างนี้ โอเคจะวิ่งเหมือนเสือนะ นี่แอนิเมชันการวิ่งนะ ส่วนต่อไปก็เป็นแอนิเมชันยืนอยู่กับที่นะฮะ นี่แอนิเมชันยืนกับที่ก็จะสะบัดหางไปมาด้วย แล้วก็นิ้วเท้านะสังเกตดูจะมีข้างหนึ่งที่แบบว่าเอานิ้วเท้าเคาะพื้นนะนี่ เหมือนแรปเตอร์มากๆเลย เขานิ้วเท้าเคาะพื้นด้วยนะครับทุกคน จัดว่าเท่มากเลยซีซั่น11ตัวนี้ แล้วก็ต่อไปจะเป็นแอนิเมชันการนั่งนะฮะ แอนิเมชันการนั่ง ไหนลองดูสิ นั่งแล้ว ก็จะนั่งเหมือน พวก สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะฮะก็จะ นั่ง แล้วก็เอาหางไขว้มาข้างหน้านะฮะอย่างนี้แต่ไม่ได้เอาหางลงนะคงน่าจะเมื่อยน่าดูนะถ้าเอาหางยกไว้อย่างเงี้ย โมเดลตัวนี้จะว่าเท่เลยนะฮะ ส่วนบนหัวจะคล้ายๆซีซั่น1เลยนะฮะ ที่มันจะมีเหมือนหนามแหลมๆเหมือนกัน คล้ายๆกันนะ โอ้ เท่เหมือนกันนะเนี่ยอันนี้คือไม่มี การกลายพันธุ์นะครับทุกคน ขนาดไม่มีการกลายพันธุ์ยังเท่ขนาดนี้ โอ้โมเดลจัดว่าสุดจริงนะ ผมชอบลายงูอยู่แล้วนะทุกคนผมเลยชอบตัวนี้มาก ชอบลายมันเท่ดีนะ เท่จริง ส่วน เจ้า ซีซั่น11ตัวนี้นะฮะก็ เป็นมังกรแบบว่ามังกร ธีมป่านะทุกคนมังกรป่า แบบตามหนองน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็สลับเสียงร้องนะไม่รู้จะร้องได้หรือเปล่านะ กดไม่ได้ แย่จังเลยตัวนี้ไม่สามารถร้องได้นะ ตัวนี้ไม่สามารถร้องได้ ไม่รู้ว่าทำไมนะแต่ก็มีปุ่มมากดได้อยู่ดี เอียงมาเนี่ย ผม เป็นเหมือนเดิมเลยนะกระโดดไม่ได้ เนี่ยกระโดดไม่ติดนะใครเป็นบ้างครับทุกคน โอเค มันจะเหมือนกับซีซั่น1นะ ตรงหัว แล้วก็ ตรงไหนที่มันเหมือนอีก ตรงเท้า ตรงขานะฮะ ตรงขาก็จะเหมือนกัน อ้าว มานี่เลยลูก วอลก้า มาโชว์ตัวหน่อย นี่นะ เหมือนกันเด้เลย ตรงหัวก็เหมือนกันนะฮะ นี่ ตรงหัวก็เหมือนกัน โอเค ตรงหางก็คล้ายๆกันนะฮะ แต่ว่าตรงซีซั่น11มันจะมีเหมือนขนที่ปลายหางนะฮะ ซีซั่น1ไม่มี ซีซั่น1จะเป็นแบบเป็นหนามแทนนะฮะ เท่นะ ผมชอบ เหมือนงูมากเลย ผมชอบมาก เอาละครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ที่ผมลงนะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับทุกคน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ เย้